อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่านักสร้างคอมมิวนิตี้เนี่ยต้องศึกษาเรื่องของ Data analytics การวิเคราะห์ข้อมูล
ครับผม
นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปหาเครื่องมืออะไรเลย
ฮะ
social Network ที่คุณใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับไส้ในของโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมี Data analytics อยู่แล้วครับ
โอ้ มีอยู่แล้วด้วยนะครับ
อ่ามีกราฟแสดงผลงานอยู่ถ้าคุณเปิด
ครับผม
Facebook Page นะครับคุณเข้าไปดูในข้อมูลของเพจเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็จะเห็นเป็นกราฟเลยว่าอ่ะคุณอยากดูอัตราการเจริญเติบโตของคนชม
อืม ครับ
คุณอยากดูความเคลื่อนไหว คุณอยากดู
ครับ
reach คุณอยากดู
ครับ
engagement แล้วก็อยากวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมาสถิติเป็นยังไง
อืม ครับ
อัตราการเติบโตดีแค่ไหน
โอ้ มีตอบทุกอย่างเลยนะครับ
นะฮะดูแค่ใน
อืม
social network ที่เขาให้มาเนี่ย ดูเป็นในระดับหนึ่งเนี่ยใช้งานได้ประโยชน์ประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ ใช่เลยครับ
เอาไว้คุณใช้จนครบหมดนี่ แล้วคุณอยากเติบโตกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมจะพาไปแนะนำเครื่องมือลำดับที่ สอง ครับ ลำดับที่ สอง ตัวนี้ชื่อว่า Sprout Social ครับ
Sprout Social
อ่า
อืม
Sprout นี่ก็เป็นเหมือนเป็นบริษัทที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้มากกว่าสิ่งที่ Application เดิมๆเขาทำอยู่
ครับผม
อย่างเช่น Facebook อาจจะเก็บข้อมูลได้แค่ประมาณนึงกับในสมาชิกของ Facebook เองแต่
ครับ
Sprout Social เนี่ยจะเอาสิ่งที่มีผลกระทบต่อ Facebook ที่เกิดขึ้นจากภายนอกครับ
อืม ครับ
เช่นว่า Search Engine
อา
เจอโพสต์ของคุณมากน้อยแค่ไหน
ครับ
มีการแชร์ข้ามไปยังแอปชนิดอื่นไปแพลตฟอร์มอื่นมากแค่ไหน
ครับผม
แล้วก็เก็บข้อมูลให้มากกว่าลึกกว่าครับ เอามารวมกัน
อืม
มันสามารถบริหารจัดการ social network หลาย ๆ รูปแบบ รวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วเอามาเอาผลทั้งหมดครับ
อืม
มาวิเคราะห์รวมได้
โอ้โฮ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
มันจะเห็นภาพรวมที่ละเอียดยิ่งขึ้น เหมือนเป็น consult
ครับผม
นะฮะ คอยบอกเลยว่าเนี่ยช่วงนี้ยอดตกนะอ่าเกิดเหตุเพราะอะไร
อาๆ
เพราะอะไร เพราะคลิปวิดีโอน้อยไปห่างช่วงนะ
อา
ขาดนะ ต้องรีบเติมเข้าไปนะนี่นะครับ Sprout Social นะครับถัดมาครับ
สุดยอดมากครับ ครับ ครับ
อีกอันนึงก็ฟรีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเสียเงินเลย
โอ้
Google Analytics
ครับผม
อันนี้เหมาะสำหรับคนทำเว็บ คุณแค่ผูกบัญชี Gmail
ครับ
เข้ากับเว็บไซต์ที่คุณทำ
เท่านั้นเอง
คุณก็จะได้ Google Analytics มาใช้ฟรีๆครับ
อา โอ้โฮ
Google Analytics นี่เก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์ละเอียด
ลึกซึ้ง ละเอียด อา
วิเคราะห์ได้เลยครับว่าเว็บเราผู้หญิงผู้ชายเข้าเยอะ
อืม
นะฮะถ้าผู้ชายเป็นแบบนี้เนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้
ครับผม
ได้รับความนิยมละเอียดมากๆนะฮะลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ
ครับผม ครับ
มันจะมีเป็นกราฟเป็นอะไรเนี่ยบางคนไม่เคยไม่เคยเจอทีแรกอาจจะงง
ต้องลองอ่านดู ดูไม่ยากนะ จริง ๆ แล้วค่อย ๆ ดูไปนะครับผม
ใช่
ครับ
สุดท้ายเลยถ้าคุณทำไม่เป็นจริงๆ
ครับ นี่เลย
ไปจ้างเขาทำครับ
โอ้โฮ จ้างนี้เลยใช่ไหมครับ
นะบริษัท Wisesight นี่นะฮะ
Wisesight นี่
Wisesight นี่ก็คือเป็นบริษัทที่เก็บข้อมูล
ครับ
จากทั้งโลกอินเทอร์เน็ตเลย เกี่ยวกับแบรนด์คุณน่ะ
โอ้โฮ Database ล้วน
ใครพูดถึงคุณในลักษณะไหนบ้าง
ๆ ครับผม
เอามาวิเคราะห์ให้
ลึกซึ้งมาก
เกิดดราม่าคุณจะเข้าไปแก้ไขตรงจุด
ๆอา
จะหยุดดราม่าได้ยังไง ตั้ง war room วิ่งเข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ ครับ
ต้องทำอย่างทันท่วงที ถ้าคุณไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
นี่เลย
คุณจะไปไม่ถูกที่เลย
ครับผม
นะฮะ การจ้างบริษัทแบบนี้เหมาะสำหรับแบรนด์ใหญ่ ๆองค์กรใหญ่
อืม ก็เหมาะสำหรับ บริษัทที่มีขนาดใหญ่นะฮะ
ๆใช่ครับ
แล้วก็ต้องการที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นหลัก
ใช่ ใช่ฮะ
นะอันนี้เหมาะมากครับ
นะครับเรื่องข้อมูลเหล่านี้สำคัญมาก
ครับ
ๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับผม